เราจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศความสำเร็จของดีป้ากับโครงการ Hacka Thailand โครงการที่มุ่งส่งเสริมให้คนไทยสามารถเรียนรู้ทักษะด้านดิจิทัลได้ทุกที่ทุกเวลาเพื่อโอกาสทางเศรษฐกิจและอนาคตรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมครับ
ดีป้าประกาศความสำเร็จดำเนินโครงการ Hacker Thailand New Normal Digital Possibilities โครงการที่มุ่งสร้างความตระหนักรู้ พร้อมยกระดับทักษะด้านดิจิทัลแก่ประชาชน เพื่อรองรับความเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างเศรษฐกิจในยุคชีวิตวิถีใหม่ New Normal อีกทั้งเป็นการกระตุ้นการรับรู้แก่ภาคเศรษฐกิจและสังคม ให้เห็นว่าดิจิทัลสร้างให้ทุกโอกาสเกิดขึ้นได้ ตลอดจนรวมพลคนรุ่นใหม่ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการเปลี่ยนประเทศไทย เพื่อเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังวิกฤตโควิด -19 คลี่คลาย ผ่าน 3 กิจกรรมหลัก ได้แก่ Hacker Thailand Online Learning Platform Hacker Thailand Competition and Beyond Hackathon และ Hacker Thailand Hybrid Exhibition โดยตลอดระยะเวลาการดำเนินโครงการ สามารถสร้างปรากฏการณ์ใหม่ด้วยยอดผู้เข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า 900,000 คน สามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า 780 ล้านบาท โดยผลงานทั้งหมดนับเป็นส่วนสำคัญในการส่งเสริมให้เกิดการเติบโตในกลุ่มอุตสาหกรรมดิจิทัลของประเทศ ซึ่งจะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่จะนำพาไทยไปสู่ยุคเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลในอนาคต พร้อมต่อยอดโอกาสสู่การเติบโตไปกับซีซั่น 2 ของ Hacker Thailand ภายใต้แนวคิด Digital Possibilities to Seed Thailand ต่อไป
Hacker Thailand เนี่ยเป็นการจัดงานในช่วงของเดือนมีนาคมจนกระทั่งถึงเมษายน เป็นการจัดอีเวนท์ที่ยาวมากนะครับ แล้วก็เป็นการที่เอา 3 กิจกรรมมาร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมแรกเนี่ยคือการส่งเสริมให้คนไทยได้เรียนรู้เกี่ยวกับโลกของดิจิทัลเพื่อการประกอบอาชีพ หรือการทำธุรกิจ อันที่2เนี่ยเป็นเรื่องของการจัดทำ hack นะครับคือเอาเด็กรุ่นใหม่มาระดมความคิดเห็นแก้ไขปัญหา pain point ของประเทศ อันที่ 3 เป็นเรื่องของการทำ exhibition ผลที่เกิดขึ้นจากงานครั้งนี้คือ solution ในเกิดการพัฒนาทั้งเรื่องโลจิสติก การเกษตร และการท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นจากความคิดของเด็กรุ่นใหม่ การทำงานครั้งนี้ร่วมมือกับภาคเอกชน สร้าง Open Learning Platform ขึ้นมานะครับทำให้ประชาชนสามารถเรียนรู้ในทุกๆ ทักษะได้สร้างให้เด็กรุ่นใหม่ สามารถที่จะเอาความคิดเอามาเจอกับประสบการณ์จริง และทำธุรกิจได้จริงนะครับ 500 คนที่รวมตัวกันเป็น 100 ทีม และสุดท้ายมาเป็น Finalist แล้วก็ได้รับการ pitching เนี่ยจะเป็นทางออกของประเทศไทยในอนาคตกับฝีมือของเด็กรุ่นนี้นะครับ แผนงานของดีป้าคือเอาเด็กที่มีความสามารถเหล่านี้เอามากลุ่มต่อ และให้เขาสามารถที่จะ scale up ได้ เติบโตต่อทั้งเชิงธุรกิจ แล้วก็ในเชิงของการพัฒนาเทคโนโลยี Hacker Thailand ไม่ได้จบแค่งานปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยเราพยายามจะผลักดันให้คำว่า Hacker Thailand ที่เกิดขึ้นที่เรียกว่า Digital Possibility หรือโอกาสที่เกิดขึ้นได้จริงในโลกของดิจิทัลเนี่ยกลายเป็นเม็ดพันธุ์พืชที่เรียกว่า Seed Thailand และกลายเป็นต้นไม้ที่แข็งแกร่งแล้วสร้างประเทศไทยต่อไปนะครับ
ทั้งนี้กิจกรรม Hacker Thailand Online Learning Platform ยังเปิดให้ผู้สนใจสามารถเข้ายกระดับทักษะด้านดิจิทัลของตนเองได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ผ่านทางเว็บไซต์ hackerthailand.com หรือรับชมภาพบรรยากาศ รวมถึงการบรรยายจากผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ที่เกิดขึ้นในกิจกรรม Hacker Thailand Hybrid Exhibition ได้ทาง Facebook Fanpage Hacker Thailand และ depa Thailand
ไวต้าเดรี่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร